สวัสดีจ้าวันนี้แม่ก็จะพามาทำ แกงนะคะ แกงหน่อไม้ส้มนะคะ ใส่ไก่นะคะ แม่ก็จะตำเครื่องเลยจ้า มีพริกแดงหอมกระเทียมนะจ๊ะ ใส่ลงไปนะจ๊ะ เสร็จแล้วก็เติมพริกแกงเผ็ดของเราไปนิดนึงนะคะ เพื่อความ เข้มข้นนะคะ ก็จะตำพริกไม่ต้องแหลกมากนะจ๊ะ บุบๆ แล้วก็ใส่ใบมะกรูดลงไปเลยจ้ะ ไม่ต้องตำนะ เสร็จแล้วแม่ก็จะมาพักไว้ แล้วก็มาทำการ หั่น ไก่กับเครื่องในไก่นะจ๊ะ ไก่แม่ก็จะเป็นไก่เหนียวตามเคยจ้ะ หั่นเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้ เสร็จแล้วแม่ก็มาหั่นเครื่องในไก่นะจ๊ะ เป็นอะไรนะ รังไข่อ่ะ
อยู่ในตู้ไอ้เนี่ย
เขาเรียกใช่รังไข่ นี่แม่ก็จะใส่ไปประมาณนี้นะคะ แม่ก็จะแกงอุจุอิจินะคะ ประมาณ1ถ้วยนะคะ เพราะว่าที่บ้านไม่ค่อยมีใครชอบกินหน่อไม้ดองเนาะ ก็จะแกงเผื่อเขานิดนึงนั่นแหละ แต่ว่าเราก็กินด้วยเด้อ เสร็จแล้วเราก็มาทำการ ตักเครื่องแกงที่เราตำไว้เมื่อกี้มาใส่นะคะ เสร็จแล้วเราก็ไปตั้งไฟจ้ะ แล้วก็คั่วคั่วคั่วไปคั่วมาให้มันหอมเลยนะคะ พอเริ่มหอมเราก็จะมาใส่ไก่นะคะ ตอนคั่วเราไม่ต้องใส่น้ำมันนะคะ เพราะไก่ของเรามีความมันอยู่แล้วเนาะ เสร็จแล้วเราก็ปรุงน้ำปลาร้าของเราไปนะคะ ชูรสรสดีนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาคนๆน้ำปลาอย่าเพิ่งใส่นะคะ เพราะเราเพิ่งใส่น้ำปลาร้าไปนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำล้างครกจ้า แล้วก็ใส่น้ำเติมน้ำเพื่อล้าง <laughs> เพื่อใส่น้ำเพื่อเคี่ยวไก่แล้วเสร็จแล้วเราก็มาล้างผักนะคะ ก็จะมีต้นหอมผักแมงลักต้นแมงลักเนาะ ใบแมงลัก ต้นหอมเราก็หั่นท่อนไว้แบบนี้เลยจ้ะ แล้วก็มาเด็ดใบแมงลักนะคะ ล้างน้ำให้เรียบร้อยนะคะ ล้างไม่สะอาดมันจะเป็นขี้ทรายเด้อมากินแล้วมันจะก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บเด้อค่ะ เสร็จแล้วพอ ไอ้นี่เราเริ่มเดือดนะคะ เริ่มเปื่อยแล้วก็ใส่เครื่องในไก่ลงไปนะคะ ตามด้วยหน่อไม้ดองนะคะหน่อไม้ดองอันนี้ก็ไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่ไม่เปรี้ยวไม่อะไรเลยเด้อ เสร็จแล้วแม่ก็ชิมรสชาติแล้วแม่ก็ใส่น้ำปลาไป1เหยาะแล้วก็ใส่ผักที่เราเตรียมไว้ผักอีตู แล้วก็ใบแมงลักกับต้นหอมนะคะ เสร็จแล้วจ้า แกงไก่ใส่หน่อไม้ดองของอีแม่เด้อ ปรุงอีกปรุงอยู่นั่นแหละ บ่แซ่บสักที เสร็จแล้วจ้า แกงไก่ใส่หน่อไม้ดองนะคะ คลิปจบแล้วจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ